สบายดีทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ ตลาดเซโนเนาะคนคึกคืนแห้งมานี่นะ ปลาคนหลาย มาพายเมียมารอตลาดเนาะมานี่ โอ้คนแบบคึกคืนแห้งขนาดเลย ยัง ไม่ได้ซื้ออย่างแม่ ไปเบิ่งบางไหมปะ
หน้าเอา
โอ้มาเกี้ยง
แม่อยากร่วมกันก็ได้นี่รวมเลยนี่โล
อันนี้ก็โล35บ่
ก็มีโล50
โอ้โล 50
ได้ รวมกันได้เลย
มาเกียงนี่งามเลยเนาะ ป้าคนจะมาหลายแท้
เอาโลนึง
แม่คนนี่
เอายังแม่คือบ่มีอันมักชมพูใหญ่ มันลาน่ะมันกระดานมักลำไย
มีแต่จะเอามายัง นี่นะ
ค่ะเอาเลยบอกมา เอายังแม่เอ้ยมักไม่รวมบ่เก็บแต่แม่ก็เลยว่าเอาโลนึง
เอาละไหม เก็บเอารถเจ้าค่ะ
เอายังแน่แม่ตู้ไม่บ่
โอ้มาอันนี้
อะโวคาโดอะโลซาว มันค่ะไป เคยกินแล้วบ่จ้า
บ่เคยกิน
โล35นี่ยัง อันนี้มันก็ราคาหนึ่งบ่ได้ นี่ราคานี่บ่ได้แต่มาเกี้ยงอะนะมักลองกองก็ได้อันยังแล้ว
เก็บใส่เลยนี่ อันนี้
ไม่รวมบ่ดอก เอาเลยไหมเลือกเอาโลดรวมได้เบิดเลย
เอามาแอปเปิลน้อยนะจากได้หลาย
เนี่ย
เอามายังอันนี้บ่ได้
ได้
โอ้หมากไม้กันหลายๆเนาะ
รวมได้เบิดเลยชาวหนองสลียาน ยังบ่ไม่บ่ แพ็ค10,000
โลหนึ่งบ่นะ
โดย
ไม่สวีบ่นะ
คุณแม่น้ำแม่
คิดว่าสวีบ่แม่น โลหนึ่ง35,000
โดย ได้หลายนะเฮาติเต็มโล แม่นแม่นเต็มโลเลยบ่ได้หลายสำนี หาหกหน่วย
จ่ายเงินแม่จ่ายเงิน <laughs> มักไม้ทั้งนั้นทั้งหลาย
แม่นดีเอาเบิด
เอาไหม
เอาเบิดสั่งสิ่งอยู่เอิ้น
มื้อนี้คนคือคึกคืนแห้งแท้
ญาติของบ่อนพ่อโลบ่อนของพ่อโลน่ะที่มาตรฐานเท่าซื้อที่ไหน
ไปแม่
เออ
ผู้ไปทางนั้นแม่
ของคนสับสนว่า
คนซื้อมาหลายทำไมนี่ฮะ ลำไยหมากงามได้ไหม เอาบ่ หมากใหญ่นะ
ปิดมาใหม่ๆเนาะ
โลเท่าไหร่ก็ 25,000
มันนักหลายมันหลุด ปลาแล้วปลาแล้วตัวนี้ยังลายอยู่หูกับ เอาบ่ป้าโลนึง
เออสวีหลีเขาว่าบ่แม่นสวีนะอันน่ะปากแวะๆอยู่น่ะ
ฝากไว้เวะอยู่บ่ เอาบ่แม่ เอาโล
<laughs>
เอาตัวนี้บ่
เขาว่าเอ้าสวีหลี
ตัวใหญ่นี่บ่
บ้านเดียวกันบ่
เออ
ที่เงินไปอันแม่ก็ได้ นี่สิ่งของมัน
มาแวะที่แรกต้องมาหาหมากไม้ก่อน
เบิดโพดมันหรอ มียังอยู่หันบอกพ่ออะไร
ทางนี้ คือคืนแห้งไปก็มาซื้อเครื่อง ป้านี่เป็นซาเล้งเลย
เอาโบใหญ่นะ เอาบ่แม่ นี่มันว่าทางนี้ ขายว่าใดล่ะนะ
มาแม่สิถือนี่
ไอ้ลูกจะหา
ลำไย
ว่าคือว่านี่ถามเพิ่นนี่นะนี่ ขายว่าใด
ก็ทางนาไก่
ก็ เนาะคือจำเดียวว่าชมด้วยฮะ 40
แม่เพิ่นเอาไก่มาขายบ่นะ แม่เพิ่นเอาไก่มาขาย
35 สิเอา ติดใจได้กลับมาอีกนางเอง ซื้อก่อนซื้อด้วยนึง
ได้มักสมโอใหญ่
โอ้ยแท้ว่านี่
<laughs>
นักแทนกล้องนี่ 3 โลไป จมโอใหญ่
อ่า อีแม่ซื้ออีกแล้ว
มันเจ็บ มันได้กินลายมันคุ้ม
ปะ
เฮ้ยนะแค่เอามาหมักลำไย
รถกันหลาย
35ก็ซื้อ3 โลกว่าไปนะ 35 35,000กีบ หาของที่กูลูกละ5 ขายเราขายแพงขายตู้ด้วยนาง
ๆโอ้รถหลายเด้อ
เต็มที่เลย
ป้าแม่ไปย่างรถหลาย
นี่สิปันได้หลายเห็นบ่ เอาได้หลาย มันเกี่ยวกับเอา อู้หมากเมลอน
อย่างนะ
เมลอนแม่เมลอนหวานแซ่บ
ขายว่าใดล่ะนี่นะ
โล35แม่
เออ
โลนึงสิได้จักโล
เอาโลเดี๋ยวตู้
เมลอน
ว่ามันแพงสีเหลืองอีก
โล35เนี่ยหมากนี่หมากนี่แม่หมากตัวนะ มันเกี่ยว
เฮ้ยมันได้ส่งโล
หมากนี่ได้จักโลนี่
2 โลพอดีแม่
เอาดอก ที่เอาแต่มันแก้ว
ฮะ
เอาแต่มันแก้ว
มันแก้วมาเอาเลือกเอาเลย มันแก้วเอาเลยบ่
ชื่อมันแก้ว
แล้วเราวันนี้แหละนะไปอย่างซื้อในนะคะ
เลือกเอาไหมแม่
เอาตัวไหนแม่ เอาเนาะ
โอ้รถสิตำ <laughs> ข้างหลังแล้วเนี่ย
เอาจากโลแม่มันแก้ว
โลจะพัน
8,000แม่
เออเอาโลหนึ่ง2 โล 15ไหมเอ้ย เอาไปแข่งหลายโลได้
มันนักล่ะแม่
มันซื้อหลายอย่าง
แม่น
จะวิ่ซื้อยัง
จักไปข้าวเค้กข้าวเค้กคุณนี่
เออ
โอ้ย บ้านโฮมใหญ่ล่ะเว้า
เพราะมันเกี่ยวอยู่พี่แม่โดยใหญ่ โอ้ใหญ่นี่ ตามเก่าที่ได้ขายเครื่องมานี่
ไปนั่นแหละมันไปไม่ได้ตัวนี้
เออ ป้าบักกล้วย
ก็ถ่าย ปลานะ โอ้ยยังง่าย
เครือละ7,000บ่ ป้า
กองอีละ11โอ้เป็น12 75 64
โอ้ไปบ่ได้ไปบ่ได้
ยกก็ไม่ได้เพราะอาหาร
ไปเลยเด้อ
ซื้อยังไม่ได้6,000
แม่ไปทางโซนหมากไม้มาเนี่ย
มันไปบ่ได้
จะไปทางนั้นไปรถ บ่มีทางไปแล้ว คนหลายแฮง
มากูไปอยู่บนโลน5,000
ก็ขายซินใหม่ทางนี้
คุณบ่มีบ่ได้นุ่งสามผืนแสนพี่น้อง เอาก็ควรละแม่นผืน150,000เลย
แม่ย่างไว้ค่ะนะ
สามผืน
โอ้ของขายหลายขนาดเลย
ยักษ์ยังนี่นี่ เออแล้วเราจะไปให้มาน้ำมันนี่นี่นี่ หมักไม่นี่
รอพี่แล้ววะแม่ เอาบ่
มาไว้มาไว้กันแม่ไปมาแล้วจะเปิด เอาบ่ดอกไม้งาม
ขาย ย่างไปนี่นะ
ก็พี่อะไรไว้พวกอีก
อ๋อ ตกคนป่านอาบุญ ไม่อาบอขนม มีแต่มากมายเนาะโซนนี้ โอ้สะอ่อนมากมาย
ไม่รวมบ่
โอ้มากมาย คนหลายย่างยากตอนนี้
น้ำลาย
อุ้ยนะ แม่บอกเข้ามาแม่
ติดใหม่แล้ว
เออเห็นแล้วนะ บ่เขามา 5,000 10,000
เอานะแม่ คนจนบ่มีทางไป หมักบัว
บัวเด้อบัวเด้อ
ขายมัดได้ไหนนะ
5,000ค่ะคือก่อนไหม
แม่เอาเนี่ยโพนึงนี่แม่
5,000 5,000มาทางซอยนะคะนี่อยากจะได้เลือก
แม่
ไปบ่ได้
เอาแน่มากบัว
เอาโลด
อยากกินมากบัว
5,000ให้ลูก ไม่ไหวเลย
ป้าคือหลายแท้
เอาซื้อก็เอามาได้ไหม เอามาได้สาวเลือกว่า
เอาเบิ่งก็ได้ขี่รถยะ หลายแนว
แม่เอาแน่มาใดก็ได้
เลือกเองบ่เลยได้
เอามัดได้รถแต่คือกันนั่นแหละว่ะ
เอาตัวมันแก้หาเรื่องให้นะ
คือกันพอดี มัดแก่บ่
อยากได้ตัวมัน เออ
เอามาแต่น้องเจ้าเองบ่นี่
ซื้อเข้าคือกันนี่แหละพอดีงาม้กัน
โอ
แกมาตะน้องเพลงคาเล่เจ้านะ นี่คาเล่บ่ได้สิขาดทุน
โอ้หลายขนาดเลย
ไปซื้อแล้วเมาเอาในหนองบ่
เออเดินมาเมาแน่นอน
มาแต่บ้านใด
โอ้ยเมา
เออกล้วยเมา
โอ้อยากได้ปีมันได้เนาะ
ไม่เอาอันมักชมพูไปป้าปะมันนัก
เงามัน
<laughs> เย็บมือ
บัวเด้อบัวเด้อ
โอ้
ซื้อซีให้บัตร
คนอยู่พี่กะหลายขนาดเลย ไปบ่ได้ คนหรืออันตลาดหรืองานบุญนี่ฮะ
เออละบ่
ยังไง
ป้าไปป้าเครื่องกะ รถกะจนอยู่ที่บ่อนจอดเต็มเลยรถกะได้
ของเด็กเยอะในรถนะ
<laughs> ไม่ใช่รถเฮา เป็นรถเฮา ป้าเครื่องแล้วมารอต่อ ให้เราสิเอาว่ามาแต่ง แตง ถุงเท่าไหร่ก็15แตงกวา อ้าทางไหนก็คนหลาย <laughs> ย่าง
ซื้อแล้ว
อ๋อข้าวปุ้นคือคักแท้นี่ เพิ่นเฮ็ดไว้คักขนาดเลย
มัน เออน้อง กระจกเลย
ไม่ได้ไป
ทำไมไล่บ่นี่
ไม่ไล่ลูก
ของก็ได้ดิ
เอาไหมแม่
ตัวปอกนี่ก็10,000 ละ
อันนี้ 5,000บ่แต่
เออตัวนี้5,000ลูก
คนปอกสามอันที่บ่ได้บ่
เอาลูก มันบ่ได้เลยลูก
อืม
ไฟว่าแต่เช้าแต่ละช่องกอง15นางงาม เฮ็ดไปมัน เฮ็ดไปตามมันยาก
อันนั้นมันน้อยกว่าละเฮ็ดสามกอง10บ่ ไม้บุก
นี่ทำไมบงน้ำคอย
หนักอีกแล้วมีแต่แนวหนักๆ
เออน้ำคอยนี่ทำไมบง
บ่เป็นหยังดอกใส่รถ นี่แม่ย่างไปซอยทางหน้านี่ เออ อันนี้เป็นของกินสุก
โพงได้แต่นี่นะ
หมากบ่ ของไผ
7,000
โอ้มีหมากมีข้าวหมาก
เราคือทำถึงมัน 5,000หนึ่งเนาะ
เอาวะ 5,000
โอ้ฮ้อนขนาด มีข้าวจี่ เอาบ่12
ใช้โทรศัพท์ 12บะ อันนี้ว่า10,000 3 10 3 10 มาแล้วลูกเด้อ เอาอย่างงอ
ข้าวปิ้งข้าวปิ้ง
จ้าเอ มาซื้อซอยแน่นี่เองน้ำบดีนะนี่เด็กของเฮานี่ครับ
สิห่อกระต้มอยู่บ่นี่
ฮะ
สิห่อกระต้มอยู่บ่นี่
โอ้ยห่อกับเพื่ออันนั้นแล้วก็
เออเอาได้ไหม
นี่
ซื้อกินก่อนเลยเนาะ
เฮ็ดอะไรมากกระดาษเครื่อง
มีแต่ขนมนะทางนี้ แม่เจ้าจะไปซื้อซีนหมูบ่ มาโซนไข่ ของกินสด
ลูกลูก
โอ้ทางนี้คนบ่หลายเนาะ อันนี้สิเป็นปลาแดก ปลาร้า ป้าบักข้อตัวใหญ่แฮะบักข้อตัวใหญ่
แป้งนะสาวมั้ย
ส่งเท่าไหร่นะ
15นะสาวมาซื้อซะแน่เมื่อใส่บาท
อ๋อ ใส่พักอันนี้ นี่ได้มักแต่งไหม มะเขือบ่มะเขือ คืองามแท้นะเอาบ่
ทำไมที่นี่งามกันอย่างนี้
น้ำไม้เนาะนอมาได้นี่นะน้ำไม้ไล่ ขาวขาว
โอ้ย
โล30เคยเอาเท่าไหร่
ก่อยนี่เป็นถุงให้ได้
อึดพี่ช้างเด้
5,000
ก่อย
ขายแน่น้อย
อันนี้ก่อย ถุง5,000เอาถุงหนึ่งบ่ เอาถุงได้ไหม หนึ่งเลยก็
ซื้อข้าวในแต่
ซื้ออะไรเด่น
บ่เฮานำน้ำมันลง
บ่ได้หลอก
อ่ะจ่ายเพิ่น อ๋อมากำบกบ่นี่
ปลูกไว้หน้าบ่มีได้
กำบก
บ่รุ่นยังบ่อันเพิ่นบ่ได้ไปเก็บต่อนั่นขายได้ใด
เขาเจ้าเอาแล้วแม่
ค่ะ อ่ะ
เบิดนี้เท่าใดล่ะนี่ฮะ
นะต่อ
โลนึงบ่ได้บ่โลนึง
เท่าไหร่ก็
7 ขีด 200,000
เบอร์นี้200,000
โอ้
อันต่อ
โอ้มีบ่ไป5,000
ซื้อสิ้นแห้งเนาะ ตอนใหญ่ๆมัดละ50,000สิ้นควาย
เออใช่อันนี้พระเจ้าเพิ่นนะเป็นขายจีน
เอาละบ่ปะ
เอาพระเจ้าบอก
แล้วขอบใจเด้อ
โลเดียว
เออ
เอาโลเดียวก็พอ
เท่าเลยก็ได้หลายอยู่ได้เพื่อพระ
ได้หลาย
สิ้นหมูเนาะ
ชมอ่ะโอ้ย
โล
เที่ยวก่อนให้กันเอาหมูได้เนาะ
เออ
โลเท่าไหร่ก็
70
70
70
ใส่ ผักข้าวผัก
ตอนนี้จะเป็นโซนขายซีนเนาะ
บ่
ซีนแห้งซีนสด
ไว้เอาซีนแห้งนั่นน่ะแสนหนึ่งเออ
ก็มี
เออ ว่า ตื่นอีกเด้
เออ
ซื้อมาเฮ็ดอันห่อส้มนะแม่
อันซีกล้วยกระบอกมันถูกบ่
เอาซีนหมูก็ได้
เออมันเกิน
70 บาท เออ 70 แม่ ขอบใจเด้อ ตื่มให้
อ๋อ แม่ได้หลายแท้ <laughs> ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเฮือนแล้ว ได้ของเข้ามาหลายเนาะ ซื้อหมากอัน เขาฮ้องหมากอิหยังก็แม่ หมากส้มโอ
35,000 นี่ลูกใหญ่บ่
หมากใหญ่ขนาดที่ทุกคนเลย นี่ คักเนาะ
ถูก ลึกเนาะ
มันจนคับ
โอ้ มะพร้าวยังบ่ว่าเด้นี่ หนักแฮงเด้ 35,000 เด้
35,000 ได้ยังไงแม่
หมากบัว ดอกบัว
ซื้อโหดนะ <laughs> โหดแต่
ข้าวเม่า ข้าวเม่า
ได้ข้าวเม่า ประมาณนี้เครื่องเฮา คนเด้คำหลาย
คนเยอะแยะ
ไปบ่ได้เลยคนนะ
กับก้อยอัน
ปานงานบุญ งานบุญกับบ่ปาน <laughs> แม่จะมาขายของวะนี่
ของ
มาเด้อ มาเด้อ ซื้อของซอยได้ มีหมากลำไย มีศีล
เทียนก็มีนี่ เทียนก็มี
ซื้อมาขายที่นี่จะมาหลายแท้ นี่ หมากใหญ่ๆ อันฝาก
ปวดไปสิคักที่ได้ซื้อเลย
เอาอันมาผ่าซีมึงดูค่ะ ส้มโอ
เอาไปแช่เด้อ อันไม้
ชิมลำไย
ยางไทยเด้
ใส่แม่หมากบัวนะ โอ้ ได้หมาก แม่ เฮาซื้อนี่ ได้จักอัน แม่เอาได้ แม่เอาให้แน่นี่ อุ้ย ออกแล้ว นี่ทุกคนหมากบัว
เย็นก็มีนะ มาไว้
5,000 กีบเลยนี่ค่ะ ใครอยู่มันยัง 5,000 คือเก่าเนาะ ชิมมันก่อน
ก็ไปซื้อซื้ออยู่หนองนะ
หวาน
สามจุกสี่จุก
แซ่บ
5,000 ไปซื้อที่บ้านหนองบุบ้านนั้นผู้บ้าน
มาเด้อ มาเด้อ
เอาเลย
กินหมากบัว มันก็พอดีกินนะเนาะ แซ่บ
มันก็ได้เลย
แล้วอะ
ดอกมันกินบ่เบิดมันก็ได้เลยแก๊ส
เดี๋ยว เอาละ
คนละดอกเลย
แม่
กรอบค่ะครับ
อยากเอาไปเฮ็ดอีหยังนะ เฮ็ดขนมหวานนะ หวานตัวเนี้ย
หวาน
อยากกินมันไหม กินหมูเหรอนี่
โอเคเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้กะจบส่ำนี้ บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้ว